สวัสดีครับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกท่านครับก็เช่นเคยครับในทุกๆเช้าวันอาทิตย์นะครับ 8:30 น.ถึงช่วง 9 น.โดยประมาณนะครับเราจะกลับมาพบกันกับรายการพูดจาประสาช่างครับรายการดีๆจากคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับที่ปัจจุบันเราเรียกตัวเราเองว่า ChulaEngineering นะครับแล้วก็แน่นอนนะมีมอตโต้ประจำคณะครับ Innovation Toward Sustainability นะครับ วันนี้จะเป็นผมศาสตราจารย์ดร.พิสุทธิ์ เพียรมนกุลครับอาจารย์โอรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการนะครับและในช่วงเวลาของรายการพูดจาประสาช่างนะครับที่ออกอากาศในช่วงต้นนะครับของเดือนมกราคมนะครับในปี 2568 ครับ วันนี้ทางรายการเราได้รับเกียรติเป็นอย่างสูงนะครับจากท่านวิทยากรรับเชิญครับซึ่งแน่นอนจะเป็นใครไปไม่ได้นะครับก็จะเป็นท่านคณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับสวัสดีครับท่านคณบดีครับท่านคณบดีครับ
สวัสดีครับท่านอาจารย์พิสุทธิ์ครับ
ครับ ครับผมก็วันนี้ ท่านคณบดีนะครับท่านรองศาสตราจารย์ดร.วิทยา
อืม
วัณณสุโภประสิทธิ์นะครับท่านได้ให้เกียรติมาร่วมนะครับเป็นวิทยากรนะครับพูดจาประสาช่างในรายการนะครับอาจารย์แล้วก็แน่นอนครับเป็นช่วงเวลาที่น่าสนใจ2เรื่องใหญ่ๆร่วมกันครับอาจารย์เรื่องที่1คือ ช่วงขึ้นปีใหม่
อืม
นะครับอีกอันหนึ่งก็คือปีนี้ครับ 2568 เป็นปีที่คณะเรามีตัวเลขที่เป็นมงคลมากเลยนะครับอาจารย์
อืม ถูกต้องครับ11
คือ 111 หรือ 111 นั่นเองนะครับดังนั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับท่านอาจารย์ครับเพราะว่าหัวข้อที่เราพูดคุยในวันนี้คือเรื่อง 111 ปีคณะวิศวจุฬาอดีตปัจจุบันสู่อนาคตและคนที่จะมาตอบเรื่องนี้ที่ได้ชัดเจนและแน่นอนพาให้ท่านผู้ฟังผู้ชมทุกท่านเห็นภาพได้ชัดเจนที่สุดก็แน่นอนฮะต้องคือผู้บริหารสูงสุดนะครับของคณะของเรานั่นเองคือท่านคณบดีครับแน่นอนคำถามแรกครับคงต้องรบกวนท่านอาจารย์แนะนำตัว
อืม
สักเล็กน้อยครับเพื่อให้ท่านผู้ฟังผู้ชมแหมได้รู้จัก background นะครับแล้วก็ไลฟ์สไตล์ของท่านอาจารย์ครับเรียนเชิญครับอาจารย์ครับ
ครับก็ สวัสดีครับผมรองศาสตราจารย์ดรวิทยา วัณณสุโภประสิทธิ์นะครับ ก็เป็นอาจารย์มา
ครับ
ปี 2543จากนั้นเนี่ยก็ได้ดำรงตำแหน่งเป็นหัวหน้าภาควิชาวิศวกรรมเครื่องกล
ครับ
นะครับแล้วต่อมาก็ได้รับดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการของ ISE
ครับ
หรือสำนักบริหารหลักสูตรวิศวกรรมนานาชาตินะก่อนมารับตำแหน่งเป็นคณบดี
ครับ
เมื่อ กลางปี 2567 ครับ
ครับผมแล้วก็แน่นอนนะฮะ
อืม
นอกจากท่านคณบดีนะฮะท่านอาจารย์วิทยา เป็นนักวิชาการนะครับท่านยังเป็นนวัตกร
อ๋อครับ
นะครับแล้วก็ยังเป็น ผู้นำในเรื่องของ การมีคุณธรรมการสร้างการทำบุญให้กับพวกเราด้วย
อืม
<laughs> นะครับก็เป็นไลฟ์สไตล์ที่น่าสนใจนะครับอาจารย์ครับ ช่วงต้นปีครับคงต้องรบกวนท่านอาจารย์ได้สวัสดีปีใหม่ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมในรายการพูดจาประสาช่างของเราครับเรียนเชิญท่านอาจารย์ครับ
อืม ครับ ครับ ครับสวัสดีนะครับเนื่องในโอกาส วาระปีใหม่ 2568 นะครับในนามของคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก็ขออัญเชิญบารมีของล้นเกล้าทั้งสองรัชกาลนะครับรวมถึงคุณพระศรีรัตนตรัยและก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกคนเคารพนับถือนะครับอำนวยพรให้ท่านผู้ฟังทุกๆท่านศิษย์เก่าคณาจารย์นะครับแล้วก็ทุกๆคนเลยนะครับขอให้มีความสุขมีสุขภาพที่แข็งแรงและขอให้ปีนี้เป็นปีที่ประสบความสำเร็จยิ่งๆขึ้นไปและที่สำคัญนะครับขอให้มีพลังจิตพลังใจพลังบวกในการสร้างสรรค์ตัวเองและผู้คนรอบข้าง ไปสู่ความสำเร็จที่ยั่งยืนพร้อมกันด้วยนะครับ
ขอบพระคุณครับท่านอาจารย์ครับก็เป็นกำลังใจนะครับให้กับทีมงานที่ทำรายการพูดจาประสาช่างของคณะเราแล้วก็แน่นอนครับนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่เป็นแฟนประจำรายการเราด้วย
อืม อืม อืม
อาจารย์ครับ อยาก รบกวนท่านอาจารย์ช่วยแชร์อะไรสั้นๆนิดหนึ่งว่าในช่วงประมาณสักครึ่งปีหรือ1ปีที่ผ่านมานะครับคณะวิศวะจุฬา
อืม
มีผลการดำเนินการนะครับหรือแม้กระทั่งมีทิศทางในการดำเนินงานหรือผลงานอะไรบ้างครับอาจารย์ครับ
โอ้ตั้งแต่รับตำแหน่งมานะครับก็
ครับผม
เรามีความ challenge ที่จะต้องดำเนินการในคณะเนี่ยอยู่หลาย
ครับ
มิติด้วยกันเลยนะครับทั้งในด้านของ inside out คือพัฒนาภายในแล้วก็มองเรื่องของ
อืม
positioning
ครับ
คือการมองจาก outside ขึ้นมาว่าเราจะไปที่ไหนอย่างไรถึงจะมีความยั่งยืนในอนาคตนะครับ
ครับ
ในคณะเองเนี่ยเราพัฒนาทรัพยากรในคณะเยอะมากเริ่มตั้งแต่ทำเรื่องกายภาพ
อืมครับ
เริ่มตั้งแต่เรื่องของการ ดูแลสาธารณสุขดูแลเรื่องของ กายภาพข้างใน
ครับ
นะครับแล้วพยายามจะปรับ
ครับ
กายภาพข้างในให้เป็นลักษณะของการเป็นดิจิทัลแพลตฟอร์มมากขึ้น
อืมครับครับ
นะครับจาก physical เป็นสู่โลกของดิจิทัลด้วย
ครับ
นะครับเรื่องของ Facility เนี่ยก็จะเป็นควบคู่กันระหว่าง Physical กับ Digital Domain
ครับ
หรือ Digital Twin นั่นเอง
อืมครับ
นี่คือสิ่งที่จะเดินหน้านะครับ
ครับ
แล้วก็ส่วน ในเรื่องของ การมอง post outside in เนี่ยเราก็เริ่มมองแล้วว่า
ครับ
อดีตที่ผ่านมาเนี่ยคณะเองก็สร้างบุคลากรสร้างวิศวกรสร้างศิษย์เก่าไปมากมาย
ครับ
นะครับในขณะเดียวกันเนี่ยโลกก็มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว นะครับและ challenge ที่เกิดขึ้นก็เปลี่ยนแปลงอย่างเร็วมาก
ครับ
นะครับทั้งในด้านของเทคโนโลยีในด้านของ movement โดยมี force ต่างๆไม่ว่าเป็นเรื่องของ geopolitics ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ climate ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ energy นะครับแล้วก็รวมถึงเรื่องของพฤติกรรมของ
อืม
เยาวชนรุ่นใหม่
ของเยาวชน <laughs> ครับผมครับ
ที่อาจจะเข้ามาสู่รั้วของเรานะครับ
ครับ
มันทำให้เราต้องปรับตัวเยอะมาก เราก็เลยพยายามจะปรับอยู่มากมายเราไม่ได้มองวิศวะ ว่าเป็นแค่หน่วยงานที่ผลิตบัณฑิตจบการศึกษาไปทำงาน
ครับ
แต่เราเริ่มมองว่าทั้ง value chain ตั้งแต่ น้องนักเรียนที่ก่อนจะเข้ามา สู่คณะวิศวะจุฬาเนี่ยเราควรจะเข้าไปช่วยพัฒนาอะไรตรงนั้นบ้าง
อืมครับ
ก่อนจะเข้ามาสู่คณะของเรา
ครับ
ในขณะเดียวกันเนี่ยหลังจากจบไปแล้วจากเรา นะครับถ้าต้องการจะเติบโตในอนาคตในขณะที่ ความรู้และ skill มัน
อืมมัน
obsolete ได้อย่างรวดเร็ว
ครับ
ภายในเวลาปี 2 ปีเนี่ยคณะจะช่วยเหลือสังคมหรือคนที่จบไปแล้วยังไงได้บ้าง นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ lifelong learning อะไรต่างๆนะครับอันนี้ก็จะพยายาม expand value chain จากที่จบไปแล้วออกไปจนกระทั่งสู่ lifetime ของศิษย์เก่า
ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็จะ
ครับ
define คณะเราเนี่ยเป็นHR development นะครับ
อืม
เป็น talent creator
ครับ
สำหรับอุตสาหกรรมสำหรับสังคมไทยสังคมโลก พอเรา define ตัวเองเป็นอย่างนี้เนี่ยเราก็จะไม่ limit ตัวเองอยู่แค่ในหลักสูตร 4 ปี
ครับ
แต่ก็จะมองว่า เอ๊ะ เราจะเชิญแวคนที่เกี่ยวข้อง stakeholder ต่างๆเข้ามาร่วม
อืม ครับ
พัฒนาคนของเราได้ยังไง
ครับ
เช่นเชิญภาคอุตสาหกรรมเข้ามาร่วมในการบริหารจัดการการศึกษาของเรา นะครับ ทั้งทางตรงทั้งทางอ้อม
ครับ
ก่อนหน้านี้เราแค่รับฟังแต่ feedback ตอนนี้เราเอาเชิญเข้ามาบางหลักสูตรร่วมในการสอน
อืมครับ
หรือเชิญเข้ามาร่วมในการ กำหนดทิศทาง ของหลักสูตรนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ
ครับ
เสร็จแล้วเนี่ยก็เพราะอะไรเพราะว่า บัณฑิตของเราอยู่กับเรา 4 ปี
อืม
แต่ว่าหลังจากจบไปแล้วไปอยู่ภาคอุตสาหกรรมอยู่ในสังคมไทยตลอดชีวิต
อาถูกต้องครับครับ
เพราะฉะนั้นการที่เรามี stakeholder ที่เข้ามาร่วมในการทำงานกับเราเนี่ยมันก็จะทำให้ เราสร้าง talent ได้ตรงความต้องการ เร็วต่อสถานการณ์นะครับแล้วอีกสิ่งที่สำคัญก็คือมันไปช่วยกระตุ้น
อืม
พฤติกรรมของ gen นิสิตปัจจุบันให้มีความกระตือรือร้น
อืมครับ ครับ
อยากจะเข้าไปทำงาน อยากเข้าไป solve ปัญหาที่มันเกิดขึ้นในอุตสาหกรรมที่เขาเห็น
ครับ
นะครับ
อือหือครับผมก็ฟังท่านคณบดีนะครับได้ sharing ในช่วงตั้งแต่รับตำแหน่งมาเนี่ยนะครับผมว่า2เรื่องที่ฟังแล้วผมคิดว่าท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านอาจจะเห็นภาพเดียวกันนะครับนั่นก็คือการมองเรื่องของ
อืม อืม
value chain
ใช่ครับ
นะครับเพราะว่า ถ้าเรามอง ว่าวิศวะ มองก็คือ4ปี6ปี8ปี
อืมอืม
นะครับแต่ไม่ได้มองในเชิง value chain ทั้งก่อนกลางหลังหรือแม้กระทั่ง
อืม ครับ
lifelong อันนี้เป็นจุดหนึ่งที่น่าจะเป็นหนึ่งในความท้าทายนะครับของท่านคณบดีแล้วก็ของคณะวิศวะจุฬา
ใช่ ครับ ถูกครับ
นะครับเรื่องที่2อันนี้ชอบมากเลยครับอาจารย์คือ talent creator
อืม
ของประเทศเพราะก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าถ้ามองบทบาทของสถาบันการศึกษาโดยเฉพาะยิ่งวิศวะจุฬาที่เราก็เป็น
ถูกครับ
part หนึ่งนะครับในเรื่องของการสร้างสรรค์สังคมไทยนะครับ
อืม อืม
Talent Creator ก็มีจุดหนึ่งที่
อืม
แหมนะ <laughs> คงเป็นเรื่องราวที่ท่านผู้ฟังผู้ชมทุกท่านคงมีโอกาสได้เห็นผ่านรายการพูดจาประสาช่างตลอดหลังจากนี้
ใช่ครับ อืม
นะครับอาจารย์ครับขออนุญาตขยับไปประเด็นต่อไปครับผมเกริ่นไปตอนต้นว่าเรา111ปี
อืม
นะครับเลยอยาก ฟังมุมมองจากท่านอาจารย์ครับว่า111ของอาจารย์นะครับอาจารย์มีวิสัยทัศน์นะครับหรือแม้กระทั่ง มีแนวทางการวางแผนเรื่องนี้อย่างไรบ้างครับอาจารย์
ครับ จริงๆเราตีความหมาย111เนี่ยอยู่ในหลายรูปแบบรูปแบบหนึ่งที่เราเคยมองก็คือหนึ่งแรกเนี่ย
ครับ
เราเป็นที่แรก
อืม
นะครับของประเทศไทย
ครับ
ที่ในการจัดตั้ง สถาบันนะครับโรงเรียนคณะที่สอนด้านทางด้านวิศวกรรม
ครับ ครับ
นะครับนี่คือหนึ่งแรก
ครับ
ในประเทศนะครับหนึ่งที่สองก็คือเราสร้างความเป็นหนึ่งให้กับประเทศ
อืมครับ
ในเรื่องของการที่จะสร้าง วิศวกรเรามีเครือข่ายศิษย์เก่าที่จบไปแล้ว contribute ให้กับอุตสาหกรรมสังคมไทยจำนวนเยอะมาก ก็เพราะว่าความที่เราก่อสร้างมานาน
ครับ
นะครับมีประวัติยาวนานแล้วก็มีศิษย์เก่าที่อยู่ใน การทำงานทั่วไปเนี่ยอยู่จำนวนมากและหลายๆท่านก็เติบโต
ครับ
ไปเป็น CEO เติบโตต่างๆเท่าที่เราเคยสำรวจอย่างรวดเร็วนะครับ อย่างน้อยๆเนี่ยเรามี วิศวกรที่จบจากคณะไปในศิษย์เก่าเนี่ยไปดูแลบริษัทในตลาดหลักทรัพย์ตลาดอื่นๆเนี่ยประมาณ1
ครับ
ใน 3 ของ GDP ของประเทศทีเดียว
อืมครับ
นะครับ ส่วนหนึ่งที่อยู่ข้างหน้า111 หนึ่งท้ายสุดเนี่ยเราก็มองว่าจะทำอย่างไร ถึงจะทำให้ประเทศไทยเนี่ย แล้วก็อุตสาหกรรมไทยสังคมไทย
อืม
ประสบความสำเร็จเป็นที่หนึ่งได้อย่างยั่งยืน
ครับ
เราอยากจะเป็นส่วนนั้นที่จะเป็นคนขับเคลื่อนเป็นเกียร์หลัก สำหรับการพัฒนา talent นะครับที่ไม่ได้ตอบเฉพาะโจทย์ของสังคมไทยแต่โจทย์สังคมโลกด้วย
ครับ
นะครับ
โอ้โหนะฮะก็เรียกได้ว่า111นะครับ111ปีนะครับเราคงไม่ได้พูดแค่ว่าแหมเราจะมี111กิจกรรมอะไรก็ว่าไปแต่ว่าความเป็นหนึ่งที่มองว่าคณะนะครับสามารถที่เข้าไปมีส่วนร่วม
ใช่ใช่ ถูกต้อง
ในการทำให้สถาบันการศึกษาที่เก่าแก่แต่ยังคงทันสมัยอยู่
ครับ อืม
อันนี้ก็เป็นความท้าทายอันหนึ่งนะครับ <laughs> หรือแม้กระทั่งเอ๊ะเราจะทำอย่างไรให้ศิษย์เก่าหรือ
มากครับอันนี้มากเลยครับ
กลุ่มคนที่อยู่ในเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในการสร้างความเป็นเลิศนะครับ
อือฮึ ใช่ ใช่ ถูกต้องครับถูกต้อง
ครับผม ขออนุญาตย้อนกลับไปประเด็นแรกครับอาจารย์1ที่1นะฮะนั่นก็คือแน่นอนเราเริ่มต้นจากการเป็นโรงเรียนยันตรศึกษา
อืม ถูกครับ
นะครับตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5รัชกาลที่6ทำอย่างไรครับอาจารย์ที่จะทำให้เกิดนวัตกรรมเกิดหลักสูตรเกิดอะไรที่
อือฮึ อืม
ยังคงเป็นหนึ่งในทันสมัยครับอาจารย์
อ๋อโอเค เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะกล่าวโดยทั่วไปทุกๆคนท่านผู้ฟังด้วยนะครับ เราคงจะเคยชินกับรูปแบบการศึกษา
ครับ
ที่เราเข้ามาเรียนจบการศึกษาแล้วไปทำงาน
ครับ
ผมจะยกตัวอย่างอันนี้ว่าเป็นลักษณะของการเรียนแบบ linear learning ก็คือเรียนแบบเส้นตรง
ครับ ครับ <laughs>
<laughs> เราเรียนแบบเรียนปุ๊บจบการศึกษาแล้วก็ทำงานนะครับ แต่ตอนนี้มันไม่สามารถทำอย่างนั้นได้แล้ว พลวัตมันเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว และ demand ของภาคอุตสาหกรรมเองก็ต้องการคนที่มี
อืม
skill มากกว่านั้น
ครับ
คนที่ ทำงานลักษณะแบบ linear learning เนี่ยก็จะไม่สามารถเติบโตได้อย่างยั่งยืนในอนาคต
ครับ
นะครับ เราจะเป็นต้องมีรูปแบบการศึกษาแบบใหม่ที่เป็น circular learning
ครับ
ก็คือมีการเรียนไปแล้ว และระหว่างการเรียนปรับปรุง skill ตัวเองให้เหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบันที่จะเจอในอันใกล้
ครับ
นะครับในขณะเดียวกันแม้กระทั่งจบการศึกษาไปแล้วก็สามารถกลับมา reskill ตัวเองในรูปแบบการศึกษา แล้วก็กลับไปสร้างพัฒนา
ครับ
skill ใหม่เพื่อที่จะตอบโจทย์ที่ต้องในการใช้ในการทำงานหรือใน near future ที่เขาจะต้องเจอ
ครับ
นะครับ เราเลยรู้สึกว่าเราเลย ช่วงที่ผ่านมา 2-3 ปีเนี่ยคณะก็มีการระดมรูปแบบการเรียนการสอนหลักสูตรใหม่มากมาย
ครับ อืม
เช่นเรามี Sandbox ของ CEDT
อ่าครับ
นะครับซึ่งไม่ได้เป็น conventional การเรียนแบบปกติเลย
ครับ
ก็คือมีการ ให้นิสิตฝึกงานตั้งแต่ปีหนึ่ง
แล้วจำนวนเยอะด้วยนะฮะ300 กว่าคน
จำนวน 300 คน
ครับ
นิสิตก็มีโอกาสได้ไปฝึกงานนะครับอันนี้รุ่นที่ 2 แล้วนะครับนี่คือเล่นนี่ตอนนี้เริ่มมาเป็นปีที่ 3 รุ่นที่ 2ที่อยู่ใน หลักสูตรเนี่ยเอาไปฝึกงานผลประกอบการแบบไม่น่าเชื่อดีมาก
ครับ อืมครับ
ผลตอบรับเนี่ยเด็กฝึกงานปีหนึ่งนะครับจำนวน 300 คนเนี่ยประมาณ 75%จากผู้ประกอบการตอบกลับมาว่าทำงานได้ดีกว่า หรือเทียบเท่า นิสิตปี 3
โอ้โหครับ ครับ
นะครับ มันตอบชัดเจนว่าเด็กมีความกระตือรือร้นมากในการเรียนรู้
ครับ
และทำให้เขาrelatively
อืม
โตขึ้น
ครับ
mature ขึ้นกว่ารุ่นเดียวกันจะทำให้เขามีความขวนขวายในการเลือกเรียนในสิ่งที่เขาเห็นที่เขาไปฝึกงานมา
มาชัวร์ขึ้น
ว่าเขาขาด
ครับ
skill ในเรื่อง leadership ขาด skill ในเรื่องของ financial
Communication หรืออะไรก็ว่าไป
communication presentation หรือแม้กระทั่งภาษา
ครับ ครับ ครับ
หรือขาด technical skill development
อืม
อันไหนที่เห็นว่าจำเป็นในอนาคต เขาจะกลับมาด้วยความกระหาย
อืมครับ
ในการพัฒนาตัวเอง การที่เขาโดน ผลักตัวเองจากข้างใน มันจะเป็นรูปแบบการเรียนที่เหมาะสมมากกว่าการที่เราจะต้องไปบอกเขาเรียนอะไร
ครับ
รูปแบบนี้แหละทำให้เขา success ในอนาคต เราคิดว่าโปรแกรมนี้เป็นโปรแกรมที่ดีมากโปรแกรมหนึ่งแล้วได้รับการชื่นชมอย่างมากมายนะครับ
ครับ ครับ
ตอนนี้ก็มีบริษัทที่เข้ามาร่วมโครงการเราประมาณร่วมร่วม100บริษัทนะครับ
ครับก็เรียกได้ว่า ชอบสิ่งที่ท่านอาจารย์พูดนะฮะแหมตอบโจทย์พูดปัจจุบันนี้เรามักจะพูด circular economy
ครับ
เราก็ circular learning
Circular Learning ครับ
แต่พอถึงจุดนี้พอมี CEDT หรือในอนาคตถ้ามีเทรนด์ใหม่ๆมาก็น่าจะมีอะไรที่เป็น specific circular learning
ใช่ถูกต้อง
เพิ่มเติมมากขึ้นจากคณะวิศวะจุฬา
ครับ ถูกเลย
ก็น่าจะเป็น กลไกหลักอันนึงเลยที่ตอบโจทย์ว่าทำให้
อืม
จากโรงเรียนยันตรศึกษาคณะวิศวจุฬาและยังคงเป็นหนึ่ง
อืม เป็น
ที่อยู่ในเทรนด์โลกนะครับอาจารย์ครับขออนุญาต1ตัวที่2
ครับครับ
1ตัวที่2เนี่ยครับก็คือเราพูดถึงทรัพยากรบุคคล
อืม
เราพูดถึง alumni จำนวนมาก
อืม
นะครับเราจะทำอย่างไรครับอาจารย์ที่จะทำให้จากพูตรงเนี้ย 30,000 กว่าคนเกือบ 40,000 คนเนี่ยฮะ
อืมอืม
เข้ามาเป็นส่วนร่วมนะครับในการสร้างความเป็นหนึ่งให้เกิดขึ้นครับอาจารย์
ตรงนี้จริงเลยก็คือเราอย่างที่ได้เรียนตอนแรกก็คือเราเริ่ม define คณะเนี่ยไม่ได้อยู่แค่เป็นนิสิต4 ปีกับเรา
ครับ
เรามองคณะคือเป็นคณะ lifetime
อืมครับ
ของศิษย์ที่เคยอยู่ทั้งปัจจุบันแล้วก็ศิษย์เก่าที่จบไปแล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มองศิษย์เก่าที่มี value สูงมากๆหนึ่งศิษย์ที่อยู่ในศิษย์เก่าที่อยู่ในภาคอุตสาหกรรมเนี่ยก็จะมีความรู้
ครับ
มีเรื่องของ skill ที่เชี่ยวชาญในด้านต่างๆเนี่ยเข้ามา เราก็เชิญศิษย์เก่าหลายๆหลายๆท่านรวมถึงบริษัทอื่นที่ไม่ศิษย์เก่านะครับ กลับเข้ามาสอนครับ
อืมครับ
หลาย ๆ วิชาเนี่ยเข้ามาถ่ายทอดให้กับนิสิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเชิง soft skill หรือเชิง technical skill
ครับ
บางเชิง technical skill เนี่ยก็มาเป็นวิชาเลือก ที่สอนร่วมกับคณาจารย์เรา
ครับ
ในการเปิดสอน ซึ่งมันเป็น benefit ต่อนิสิตอย่างมาก
อืม
นิสิตเองก็จะรับรู้เลยว่าอันนี้คือของที่ในอุตสาหกรรมก็ใช้จริง ๆ คู่กับอาจารย์เราอยู่ เรื่องที่ 2 ก็คือเราเชิญศิษย์เก่าบางคนมาร่วมในการบริหาร
อืมครับครับ
นะครับ เพราะว่ามุมมองของในการทำหลักสูตร มุมมองของการที่เข้าใจในอุตสาหกรรม ตรงนี้เราคิดว่ามันเป็นมุมมองที่สำคัญ
ครับ
ที่สามารถจะเข้ามาร่วมในการบริหารจัดการตรงนี้ได้นะครับ ศิษย์เก่าที่อยู่ในอุตสาหกรรมในสังคมไทยเนี่ยก็จะทราบโจทย์ดี
อืม
อย่างตระหนักดีว่าอะไรคือความเร่งด่วน
ครับ เห็น อะไรคือ pain point ที่เจอ <laughs> เขาต้องการอะไร
อะไรคือสิ่งสำคัญ
ครับ
แล้วก็อะไรคือสิ่งที่ควรจะต้องให้กับนิสิตก่อนอะไรที่ควรจะต้องเติมเต็ม
ครับ ครับ
เราจัดตั้ง CDC ก็คือศูนย์ Competency Development Center
ครับ
อันนี้ก็เชิญศิษย์เก่ามาร่วมบริหาร
อืมครับ
ในการทักษะต่างๆ ที่จำเป็นเข้ามาร่วมสอนนิสิต
ครับ
นะครับ ปัจจุบันของเรา นะครับ อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่เรามอง เราคิดว่า Ecosystem ของการทำอย่างเงี้ย มันเป็นการทำให้เราก็นำเอา value ศิษย์เก่า เข้ามาเติมเต็มในคณะ ในขณะเดียวกัน คณะเองก็สามารถเติมเต็ม value ศิษย์เก่า ที่กำลังต้องการ
อืม
reskill
ครับ
reproductive ตัวเองขึ้นมา เพื่อให้ เป็นทรัพยากรที่เป็น talent ระดับที่สูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆ
อืม
ให้กับสังคมในสังคมโลกของเรา
อืม
ครับ
ครับจริงๆตัวนี้ผมว่ามันก็ทำให้เกิดสิ่งที่เรียกเป็น win-win situation
ใช่
นะครับนั่นก็คือแน่นอนนิสิตได้
อืม
นะครับเพราะว่าก็ได้เจอกับผู้รู้นะครับในเวลาเดียวกันผมคิดว่า
อืม
นอกจาก บริษัทห้างร้านเอกชนได้ผมว่าจริงๆอาจารย์เรานักวิจัยเราก็ได้ประโยชน์
อืม ได้เต็มๆครับ
นะครับเพราะว่ามันก็คือโอกาสของโจทย์วิจัย
อืม
ของโอกาสในการที่ไปทดลองในเรื่องของ Research Development ที่เกิดขึ้น
ใช่เลย ถูกครับ อืม
นะครับก็อันนี้ก็1ตัวที่ 2นะครับอาจารย์ทำให้แหม
อืม
creator กันรวมพลังกัน
อืมอืม
นะครับทำให้เกิดความเป็นหนึ่งหรือจุดมุ่งหมายเดียวกัน
ครับ
นะครับ1ตัวที่3ครับอาจารย์พูดถึงว่าทำอย่างไรให้คณะเราเขาเป็นส่วนหนึ่ง
อืม
ในการทำให้ประเทศเนี่ย ก้าวมาเป็นเบอร์ต้นๆของเอเชียของอาเซียนอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ใช่ ถูกครับ อีกครั้งหนึ่ง
นะครับนวัตกรรมอาจจะเป็นหนึ่งในนั้นไหมครับอาจารย์
อันนี้ถูกต้องเลยมีสองส่วนเลยครับหนึ่งนวัตกรรมสองนวัตกร
ครับ ครับ
แล้วก็สามคนที่ขับเคลื่อน นวัตกรรมนั้น
ครับ
เราเองเราในอดีตเนี่ยเราก็เคยมุ่งพัฒนาเรื่องนวัตกรรม กับนวัตกรอยู่พอสมควร
อืมครับ
แล้วเราก็คิดว่าอันนั้นเป็นสิ่งจำเป็นที่ต้องเดินหน้าอยู่ แต่เราก็พบหลังจากที่เราได้ดำเนินการพูดคุยคือไม่ใช่ประเทศเรามีปัญหาอย่างเดียว
อืม
หลายๆประเทศก็พบปัญหาเดียวกัน
ครับ
เราได้ไป ปรึกษาสถาบันชั้นนำของโลก MIT
ครับอืม
นะครับ Massachusetts Institute of Technology
ครับ
นะครับซึ่งเองเราก็มีความสัมพันธ์ที่ดีอยู่ ก็ไปพบรูปแบบหนึ่งของการที่ทางประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ย ก็เคยพบสถานการณ์แบบนี้หนึ่งครั้งนะครับ
อืมครับผม
นานมาแล้ว
ครับ
ตอนที่ยุคที่เป็นยุคพัฒนาอุตสาหกรรมใหม่ๆ
ครับ
ตอนนั้นเนี่ยการผลิตของฝั่ง USA เนี่ย ยังไม่สามารถทัดเทียมฝั่งญี่ปุ่นได้
อืมครับครับ <chuckles> ครับ
เรื่องการผลิตเช่นเรื่องของ Toyota
อืม
System อะไรต่างๆที่มีการทำเรื่องของ Lean เรื่องของการทำ Efficiency ในการผลิตสูงมากๆจนกระทั่ง
ครับ
Big Three ของสหรัฐอเมริกาเช่น GM Ford รวมถึง Chrysler เนี่ยเริ่มประสบปัญหาในการพัฒนาตัวเอง
ครับ ครับ
ก็เริ่มไปคุยกับสถาบันใหญ่ๆเช่น MIT
อืม
ที่อเมริกาเนี่ยก็มีคนผลิต มีสถาบันที่ผลิต นักวิจัย วิศวกรระดับเลิศ
อืมครับ
เต็มไปหมด แล้วก็มีที่ผลิต MBA ที่ดูทางด้านแบบระดับโลกเช่นเดียวกันเยอะเต็มไปหมดนะครับ
อืม ครับครับ
แต่ทำไมยัง struggle อยู่ตรงนี้อยู่
อืม
เขาก็เลยมองว่าจำเป็น ที่ต้องมีการขับเคลื่อนจาก เทคโนโลยีที่อยู่ทาง middle management
อืมครับ
ซึ่งเป็นกลไกที่มันขาดในการขับ ถ้าเรามีนวัตกรรมแล้วนวัตกรแล้วมันยังขาดสิ่งที่จะต้องขับเคลื่อนอยู่ตรงกลาง
มันต้อง ขับเคลื่อน ครับ
นะครับ เป็นที่มาของหลักสูตร
ครับ
LGO
อื
นะครับ Leader for Global Operation นะครับซึ่งทาง
ม ครับ ครับ
จุฬาเองนะครับทางคณะวิศวะทาง ก็เข้าไป ร่วมแล้วก็ศึกษาแล้วคิดว่าจะนำรูปแบบ ใกล้เคียงกันเนี่ยนำมาใช้นะครับในการที่จะพัฒนา ของในประเทศเหมือนกัน
อืมโอ้โฮนะครับ
นะครับ อันนี้เป็นรูปแบบที
ครับ
่ ผสมผสานกันระหว่างทางคณะวิศวะ รวมถึงทางฝั่งบริหารจากบัญชีด้วยเป็นหลักสูตรร่วมกัน
ครับ อือฮึ
นะครับในการพัฒนา middle management ตรงกลางให้เขาสามารถจะเป็นเทคโนโลยี management ที่สามารถจะขับเคลื่อนจริงๆนะครับ
ครับ
จากส่วนตรงนี้ขึ้นมาได้ รูปแบบนี้ก็จะแบบไม่เหมือนเดิม รูปแบบการสอนนี้ไม่เหมือนเดิม
ไม่เหมือนเดิม
จะมีบอร์ดจากอุตสาหกรรม
ครับ อือฮึ ครับ
เข้ามาร่วมในการบริหารกำหนดทิศทาง
แหม ฟังจากท่านอาจารย์พูดถึงแค่นี้ผมคิดว่า ท่านผู้ฟังผู้ชมโดยเฉพาะยิ่งคุณพ่อคุณแม่
ครับ
นะที่ฟังรายการเราอยู่น่าจะรู้สึกโอ้โหอยากให้ลูก <laughs> ได้มีโอกาสเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในระบบนิเวศแบบนี้
ครับครับ
นะครับก็โดยสรุปครับทุกท่านครับ111นะครับแน่นอนคือคงไม่ใช่มาเป็นการประกาศว่าเราเก่าแก่ที่สุด
อืม
นะครับแต่คือ1ในที่นี้คือ111ในที่นี้มันคือจะทำอย่างไรให้เรายังคงทันสมัย
ใช่ ครับ
Circular Learning
ใช่
ทำอย่างไรที่จะทำให้อลัมนายหรือคนที่เกี่ยวข้องกับเราโตไปด้วยกัน
อืม ถูก
แล้วก็ทำอย่างไรที่จะเราจะเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างประเทศ
ใช่
นะครับ
ถูกครับ
อาจารย์ครับเราเหลือเวลาประมาณสัก5นาที
อืม
นะครับอาจารย์ผมมีอีก2คำถามที่อยากจะถามท่านอาจารย์นะครับคำถาม ข้อแรกเนี่ยที่อยากถามคืออาจารย์มองทักษะของวิศวกรยุคใหม่
อืม
อย่างไรบ้างครับอาจารย์
โอเค จริงๆมันเปลี่ยนแปลงเร็วมากนะครับ
ครับ
แน่นอนอ่ะเราค้นพบอยู่หนึ่งข้อ เราค้นพบว่ามันเป็นความ วิศวะเนี่ยมันสามารถมันเป็นศาสตร์ generic ที่สามารถจะใช้เป็นเรียกว่า one to many
ครับ
เป็นความโชคดีของสั่ง
อืม ครับ
ทางด้านวิทยาศาสตร์เชิงประยุกต์ นะครับเนื่องจากเรียนเรื่องของ system เรียนเรื่องของ logistics เรียนเรื่องของการกระบวนการคิดต่างๆที่เป็น systematic thinking
ครับ
ก็ช่วยให้คนที่เรียนทางวิศวะเนี่ยสามารถจะทำงานที่แม้กระทั่งไม่ตรง field ได้หลายแบบ
อืมครับ
เพราะฉะนั้นทักษะที่สำคัญจากอย่างนั้นก็คือการนำไปใช้ได้อย่างถูกต้องตาม logic
อืม
เชิง business เชิงพฤติกรรม
อืมอืม ครับ
ของการทำงานจริง เพราะฉะนั้นก็คือจำเป็นจะต้องมีทักษะในเรื่องของ leadership เรื่องของ management
ครับ
เชิงการปฏิบัติการ operation นะครับ
ครับ
เรื่องของการทักษะการทำงานร่วมกับผู้อื่น
ครับ
นะครับเรื่องของ financial ที่ต้องเข้าใจว่าการทำอย่างยั่งยืนได้เนี่ยจะต้องมีรูปแบบการเงินที่มัน stable อันนี้ต้องยอมรับนะครับถึงแม้วิศวะเองก็ตาม
ครับ เราก็ไม่
ทำอะไรก็ตาม
ไม่ค่อยรู้เรื่องนี้เท่าไหร่
ใช่ก็ต้องมองเรื่องนี้ อันนี้เป็นทักษะที่จะควรจะต้องรู้เพียงพอถึงไม่ใช่เป็น
<laughs> ครับ ครับ ครับ
expert แต่ที่สำคัญกว่านั้นเนี่ยณตอนนี้ไม่ทำไม่ได้ก็คือเรื่องของการที่ควรจะต้องรู้เรื่องของ sustainability
อืมครับ
การทำอย่างไร มี financial sustainability ก็ต้องมีเรื่องของการที่จะดูแลรักษาสภาวะแวดล้อม รวมถึงแบบ
ครับ
เข้าใจกระบวนการในการที่จะดูแลประเทศ ดูแลทรัพยากรให้ไปได้อย่างยั่งยืน เรื่อง ESG ต่างๆ เรื่อง climate tech ต่างๆนะครับที่จะต้องเข้าไปดูเข้าไปเข้าใจนะครับ
อืม ครับ ครับ
แล้วก็ ผมว่าอีกสำคัญอีกอันนึงเลยเนี่ยตรงกับ field เราคือเรื่องของ AI
อาครับผม
นะครับเรื่องของ Data Analysis นะครับเราคงขับเคลื่อนด้วย data driven เพราะฉะนั้นอะไรเกี่ยวกับ Data เป็น skill ที่จำเป็น เช่น optimization จุดไหนจุดตัดสินใจเราจะเดินหน้า ลงทุน จุดไหนตัดสินใจจะเป็นจุดที่เราจะเปลี่ยนเทคโนโลยีนะครับจุดไหนนี้คุ้มในการที่จะ
ครับ
impose เรื่องไอเดียใหม่ๆ ผมว่าสิ่งนี้แหละ
ครับ
ทั้งหมดที่พูดถึงเนี่ยเป็น skill ที่จะต้องแบบ fulfill ให้กับ นิสิตของเรานะครับ
ฟังทักษะของวิศวกรยุคใหม่เข้ามานี่ก็เข้าใจท่านอาจารย์ย้อนกลับไปตั้งแต่แรกเลยครับว่าเราทำคนเดียวไม่ได้
อืม อืม ใช่
แล้วก็ 111ปีมันก็คงถึงเวลาที่จะต้องสร้าง
ถูกครับ
S curve ใหม่กันอีกสักครั้งหนึ่ง
ถูก ครับ
นะครับอาจารย์ครับเหลือคำถามสุดท้ายแล้วครับอาจจะขอฝากเป็นประเด็นทิ้งท้ายนะครับนั่นก็คือในปีนี้ครับ 2568 เรา
อืม อืม
จะได้เห็นอะไรจากคณะวิศวจุฬาในการบริหารของท่านอาจารย์วิทยาบ้างครับ
ครับ ก็คงเป็น 2 เรื่องหลักๆนะครับ
ครับ
เรื่องแรกก็คือ เราปรับให้ ทุกๆหลักสูตรของเรา
ครับ
มี minor อยู่
อืม
minor ก็คือเป็นโมดูลเล็กๆนะครับของทุกๆสาขาวิชาเครื่องกล
ครับ
สิ่งแวดล้อม เคมี คอมพิวเตอร์ โยธา อุตสาหการต่างๆ เพราะฉะนั้นนิสิตเราก็จะมีโอกาสได้ไปเรียนในสิ่งที่ตัวเองชอบเพิ่มเติมในสาขาต่างๆอันนี้ก็จะสร้างตัวเองให้เป็น
ครับ ครับ
specialist ในสิ่งที่ตัวเองต้องการได้มากมาย
ครับ
รวมถึงเรื่อง sustainability ด้วย
อืมครับผม
นะครับ เรื่องที่ 2 ก็คือหลักสูตรใหม่ที่ผมได้นำเรียนก็คือการที่จะสร้าง ทั้ง sandbox รูปแบบใหม่ รวมถึงหลักสูตรที่จะสร้าง middle technical management นะครับที่จะพยายามเป็นหลักสูตรที่ร่วมกับ MIT
ครับ
แล้วก็ทาง คณะบัญชี
ครับ
ในการสร้าง talent ที่จะขึ้นไปขับเคลื่อนประเทศในอีกรูปแบบหนึ่งในระดับที่เป็น
ครับ
middle management ข้างบนนะครับ
โอ้โหเอาละครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านครับ ผมคิดว่าด้วยระยะเวลาที่เราพูดจาประสาช่างกันนะครับประมาณสัก 27-28 นาทีในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราคงได้เห็นบทบาทนะครับแล้วก็ภาวะผู้นำแล้วก็ที่มีวิสัยทัศน์นะครับของท่านคณบดีนะครับท่านรองศาสตราจารย์ดร.วิทยา วัณณสุโภประสิทธิ์นะครับที่มาพร้อมกับ 111 ปีของคณะวิศวจุฬานะครับแล้วก็มาพร้อมกับ
อืม
ความท้าทายการเปลี่ยนแปลงโลก
อืม
ใบนี้ที่รวดเร็วมากๆและแน่นอนว่า
ครับ
คนที่จะต้องทำงานในยุคต่อไปนั่นก็คือน้องๆที่จะเข้ามาเรียน
อืม
นะครับจะทำอย่างไรให้เขามีทักษะวิศวกรยุคใหม่หรือ คนที่ต้องการ up skill re skill
ถูก
จะทำอย่างไรที่เขาอยู่ในสังคมและโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนี้ได้นะครับก็สำหรับรายการพูดจาประสาช่างวันนี้ครับ
อืม
นะครับต้องขอขอบคุณครับท่านวิทยากรรับเชิญครับท่านคณบดีนะครับท่านอาจารย์วิทยาเป็นอย่างสูงที่สละเวลามาพูดจาประสาช่างกับเราแล้วก็ได้กรุณาทำให้เราเห็นนะครับว่าจากอดีตปัจจุบันเราเป็นอย่างนี้แล้วก็ฉายภาพอนาคตให้กับเราแล้วก็
อืม อืม
คิดว่าทุกภาคส่วนคงเฝ้ารออย่างน้อยก็2เรื่องที่น่าจะเกิดขึ้นในปีนี้นะครับอาจารย์
ครับผม ครับ
ไมเนอร์น้องๆรอแน่นอนนะฮะกับอีกเรื่องนึงก็คือหมายหลักสูตรใหม่ๆ
อืม ครับ
กับ MIT ครับคณะบัญชีเป็นต้นนะครับสำหรับรายการพูดจาภาษาช่างวันนี้ครับผมอาจารย์พิสุทธิ์นะครับแล้วก็ท่านคณบดีท่านอาจารย์วิทยาครับขอลาท่านผู้ฟังผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับกลับมาพบกับรายการพูดจาภาษาช่างได้ทุกๆวันอาทิตย์แบบนี้นะครับเรียนเชิญมาเป็นแฟนประจำเราครับวันนี้เราสองคนลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ
อืม ครับ